นะครับก็มาตอบคำถาม อีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับ ตัว AG-UI นะครับตัว AG-UI นะก็ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพาเล่นในเรื่องของตัว API เนาะเอาไปครอบกับตัว Pydantic นะเพื่อที่จะให้มันทำงานเป็น API สำหรับไปเชื่อมต่อกับแอปอื่นๆได้เนาะถ้าคุณอยากจะเขียนเป็น ตัวเว็บหรือว่า mobile app หรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณก็จะต่อผ่านตัว API นะที่ครอบด้วย Fast API เนาะ อันนี้จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะที่เราสามารถที่จะใช้ตัว ฟีเจอร์ที่เป็นลักษณะของ Full Stack ได้นะโดยผ่าน ตัว CopilotKit นะครับ ตอนนี้ผมจะมี agent อยู่ตัวหนึ่งเนาะเป็น agent โจรสลัดนะตั้ง persona ไว้นะเป็นโจรสลัดนะครับ แล้วก็บอกว่า รันผ่านตัว AG-UI Protocol นะ ทีนี้ ผมจะไปสตาร์ตตัว Protocol ขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้เราจะได้ Service ที่รันบนพอร์ต 9,000 นะครับนะเชื่อมต่อแล้วก็คุยกันผ่าน AG-UI Protocol นะ ทีนี้ในส่วนของที่เป็น UI ทำยังไงเนาะ ตัว UI เนี่ยนะครับเราจะคุยกันผ่านตัวอย่างที่ผมบอกนะคุยกันผ่าน CopilotKit นะครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะคุยผ่าน AG-UI Protocol เป็นหลักนะ ในส่วนเราของฝั่งที่เป็นเว็บ UI อะครับให้ชี้นะให้ชี้ไปที่ตัว Agent ของเรานะที่พอร์ต 9,000 นะครับตัวนี้นะแล้วก็การเชื่อมต่อเราจะใช้ผ่าน HTTP Agent นะเราไม่ได้ใช้ผ่านตัว Agent Adapter นะเราจะใช้ผ่าน HTTP Agent นะครับ ก็ชี้ URL ให้ถูกนะครับ ของเดิมไม่มีอะไรนะเหมือนเดิมนะเปลี่ยนแค่ชุดนี้นะ12 12 13 4 15 16นะประมาณนี้นะแค่นี้นะครับของเดิม เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในฝั่งของตัว layout เนาะนะครับ layout ตัวนี้เหมือนเดิมนะสำหรับคนที่จะใช้ CopilotKit เข้าไปครอบนะครับ ก็คุณเอา CopilotKit เข้าไปครอบเลยนะแล้วก็ ในส่วนของไส้ข้างในที่เป็นแต่ละหน้าเนี่ย นะครับ ก็จะอยู่ในเพจเนาะ นะครับ แต่หลักสำคัญคือถ้าจะใช้ตัว CopilotKit นะครับ คุณต้องครอบด้วย CopilotKit เข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ในเพจเนี่ยคุณก็จะเอา component อะไรของ CopilotKit มาใช้ก็ได้นะอย่างเช่น Copilot Pop up เนี่ยนะมันก็จะแสดงไอคอนอันหนึ่งกดปุ๊บมันจะเด้งเป็น Pop up ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมรันให้ดูแล้วกันเนาะ แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ แอปเรามันจะรันอยู่ที่พอร์ต 3,000 เนาะ ผมสลับ เดี๋ยวเรา compile นิดนึง อ่ะโอเค สลับไปที่เบราว์เซอร์นะ อ่ะตอนนี้เราจะได้เป็นหน้า pop up แบบนี้แล้วนะครับ นะหน้า pop up แบบนี้นะครับถ้าเกิดคุณใช้เป็นCopilot pop up เนาะถ้าดูตามโค้ดนะ Copilot pop up นะครับ คุณก็จะได้เป็นหน้าแชท pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่คุณก็จะเขียนอะไรคุณก็เขียนไปเนาะอันนี้คือมันจะ แยกกันนะ มันจะแยกกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่คุณ dev ไอตัว agent อ่ะคุณก็ dev ไป agent คุณจะเป็นอะไรก็ทำไปเนาะแล้วก็ในส่วนของ CopilotKit มันจะมาครอบ ตัว agent อีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะเอามาโชว์ในหน้าเว็บนะจะทำเป็นหน้า pop up แบบนี้ หรือว่าจะทำเป็นหน้า sidebar chat ผมเป็น sidebar chat ก็ได้ ขอเปลี่ยนเป็น sidebar chat แป๊บหนึ่งครับ อ่ะนี่น่าจะสลับเนาะ สลับแล้วนะโอเค ตัวนี้มาเป็น sidebar chat แล้วเนาะ อ่ะอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับ คุณก็ แค่ไปเปลี่ยนโค้ดนิดหน่อยนะของ ตรงCopilot component ตรงนี้นะที่คุณเรียกเนาะ นะครับ เปลี่ยนเอาอยากจะได้อะไร pop up sidebar chat เนาะแล้วก็มีอะไร อีกอันนึงรู้สึกจะเป็น chat Copilot chat bar อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละนะอันนี้ก็ลองไปดูใน document เพิ่มเติมแล้วกันนะ คุณก็จะได้ ตัวเว็บนะ พร้อมกับ ไอ้ pop up นะ ของปุ่มแชทขึ้นมานะครับ ทีนี้ในส่วนของ Copilot เนี่ย ในส่วนของ CopilotKit นะครับ มันยังมีฟีเจอร์เยอะเลยนะ คุณสามารถที่จะเอาผลลัพธ์ที่ได้จาก การคุยกับ agent มา fill in ใน React Component ได้นะ อันนี้ลองไปดูเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ อันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างแค่ขั้นต้นให้ดูนะ เดี๋ยวถ้าเกิด ท่านใดสนใจก็อาจจะทักมาที่เพจก็ได้นะ ว่าอยากจะ ทำ fill in form หรืออะไรพวกนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ มาตอบคำถามน้องที่ถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ของสำหรับสัปดาห์นี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัว A2A กันแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่า A2A ไม่น่าจะมีคนใช้หรอก เพราะว่ามันเป็นลักษณะของ agent to agent เนาะ agent to agent ก็คือ เราจะมอง ตัว agent เนี่ยแยกเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวนะ agent แต่ตัวมีความสามารถเฉพาะอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีที่เราอยากจะทำ agent หลาย ๆ ตัวรันอยู่บนคนละ network คนละหน่วยงานนะครับ อันนี้คือมันจะต้องมีโปรโตคอลกลางที่คุยหากันได้นะ เวลามีโปรโตคอลคุยภาษาเดียวกันนะวิธีการคุยเหมือนกันเนี้ยมันก็จะง่ายใช่ไหมอันนี้ปัญหาคือตอน A2A เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ release เป็นเวอร์ชัน1ซะทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ยังจะไม่เห็นในเรื่องของการใช้งานแบบ จริงๆจังๆมากนักนะโดยส่วนใหญ่เราจะเห็นแค่แบบ ตัวอย่างในเรื่องของการ implement ตามโปรโตคอลที่เขาดีไซน์เนาะแต่เดี๋ยว สัปดาห์นี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ ก็คลาสเราจะมีช่วงวันพฤหัสเนาะ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ นะวันพฤหัสพรุ่งนี้ใช่ไหม <laughs> ก็โอเคก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่า A2A เป็นยังไงนะแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะใช้ A2A จริงๆนะครับ ต้องคิดเรื่องอะไรบ้างนะครับนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกัน